สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ กับความร้อนแรงที่อยู่บนหัวตารางทั้งพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก่อนจะเข้าเรื่องกันครับ ขออนุญาตครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา ไปลุยกันได้เลยครับ อากาศยามนี้ครับต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนหนาวไปกว่าแอนฟิลด์ของพลพรรคหงส์แดงครับ กับการยืนเป็นจ่าฝูงทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกที่นำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ถึง แปด คะแนน ส่วนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็นำเป็นจ่าฝูงอยู่ก่อนที่ค่ำคืนที่ผ่านมาครับอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนาจะแซงหน้าขึ้นไป แต่ถ้าว่าค่ำคืนนี้หงส์แดงจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับ คู่ปรับคนสำคัญบนเวทีนี้มาตลอดในช่วงหลายขวบปีที่ผ่านมา ถ้าหากเก็บชัยชนะได้ หรือเพียงแค่ผลเสมอก็จะกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งในเวทีนี้ ผลงานอันยอดเยี่ยมครับหลังการเข้ามาทำทีมของอาร์เนอร์กุนซือคนใหม่ อาจจะพูดได้เต็มปากว่าเพราะส่วนหนึ่งเกิดจากมรดกที่เจอร์เก้นคล็อปทิ้งเอาไว้ครับ ทั้งวิธีการเล่นที่ pressing ดุดัน จังหวะโต้กลับรวดเร็วนะลูก set piece ที่หวังผลได้ครับ และมาถึงเวลาที่ต้องเดินเกมรุก ต้องแลกเกมบุกกับคู่แข่ง ไม่ต้องเคี่ยวอะไรกันให้ยากครับ ทุกอย่างมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของ Red Machine ของเหล่านักเตะหงแดงอยู่แล้วนะ ส่วนสิ่งที่ต้องพูดถึงนั่นคือภาพที่ชัดเจนที่สุดครับในฤดูกาลนี้ ผลงานอันโดดเด่นของนักเตะคนที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลในนาทีนี้ครับ Prince of Egypt โมฮาเหม็ด ซาลาห์เยี่ยมจริงๆนะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นับเฉพาะฤดูกาลนี้ฤดูกาลเดียวเนี่ยต้องบอกว่าความคาดหวังของแฟนบอลกับอายุที่เขาเพิ่มขึ้นกับสัญญาปีสุดท้าย มันส่งผลอะไรหลายๆอย่างครับ ถ้าเล่นไม่ดีเนี่ยมันตัดสินใจง่ายเลยว่าอ่ะปล่อยหมดสัญญาไป แต่พอเล่นแบบที่เห็นในปัจจุบันครับ สิบแปด นัดในทุกรายการนะทั้งในพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพรวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยิงไปแล้ว สิบสอง ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ครับ เล่น สิบแปด มีส่วนร่วมกับประตู ยี่สิบสอง ประตูอ่ะ มันจะไม่ได้รับความชื่นชมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ หากนับเฉพาะพรีเมียร์ลีกครับ เก้า เกมจาก สิบสอง เกม เขาทำให้ทีมชนะ ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูหรือการแอสซิสต์ครับ มีแค่ หนึ่ง เกมที่เจอกับอาร์เซนอล อันนั้นไม่ได้ทำให้ทีมชนะครับ แต่เป็นคนที่ยิงประตูให้ทีมรอดจากความพ่ายแพ้ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาครับ เจอกับอิปสวิชชนะ สองศูนย์ เขาทำอะไรบ้างครับ เขายิง หนึ่ง ประตู เขาจ่าย หนึ่ง ประตู เก็บไปแล้ว สาม คะแนน เขาเจอเบรนท์ฟอร์ดในนัดต่อมาเขายิงหนึ่งประตู เก็บไปอีกสามคะแนน เจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถล่มขาดร้อยเลยครับ สามศูนย์ ยิงหนึ่งประตู แอสซิสต์อีกสองประตู มีส่วนร่วมกับเกมนี้ทั้งหมด เป็นผู้ดับไฟแห่งวันแดงเดือดด้วยตัวเองคนเดียวเลยครับ อาจจะช่วยวันที่แพ้ฟอเรสต์ไม่ได้ แต่นัดต่อมาเจอบอร์นมัธแอสซิสต์อีกหนึ่งลูก คว้าสามคะแนน เจอวูฟแฮมตันยิงประตูชัยให้ทีมชนะ คว้าอีกสามคะแนน เจอเชลซียิงหนึ่งจ่ายหนึ่งทีมคว้าอีกสามคะแนน เจอไบรตันยิงประตูชัยคว้าอีกสามคะแนน เจอแอสตันวิลล่าชนะ สองศูนย์ ยิงหนึ่งประตูจ่ายหนึ่งประตูคว้าสามคะแนน เจอเซาท์แฮมตันครับ นำไปก่อนก็จริงแต่โดนแซงเขายิงประตูสองประตูรวดครับ ตีเสมอและแซงขึ้นนำเก็บประตูชัยคว้าไปอีกสามคะแนน นี่เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ยืนอยู่บนหัวตารางตรงนี้ เอามงกุฎไปใส่หัวซาร่าได้เลยครับ คนคนเดียวเลยแทบจะใช้คำว่าคนคนเดียวเลยครับ ส่วนสี่เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ นัดแรกชนะได้สวยๆ ซาร่าไม่ต้องยุ่ง นัดสองเจอโบโลญญาชนะ สองศูนย์ ซาร่าทำอะไรครับ ยิงหนึ่งประตู จ่ายหนึ่งประตู เจอกับอาแบไลซิกครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ ประตูโทนเกิดจากดาวิดนูนเยส แต่ว่าซาร่าเป็นคนแอสซิสต์ครับ เจอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถล่มไปสี่ประตูครับ ซาร่าจ่ายอีกสองครั้ง นี่คือความยอดเยี่ยมที่มันเห็นภาพชัดเหลือเกินครับ มันไม่ใช่แค่การทำประตูหรือการสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น ยังมีความเป็นผู้นำครับ จิตวิญญาณของผู้ชนะที่มีอยู่ในตัวของซาร่า มันพาให้น้องๆฮึกเหิมครับ พาให้เพื่อนๆมีกำลังใจ เพื่อนร่วมทีมเนี่ยยอมรับในความยิ่งใหญ่ของซาร่าครับ ไม่ใช่แค่พวกเรื่องสถิติอย่างที่บอกไป แต่เป็นความเคารพจากเพื่อนร่วมทีมครับ โดมินิก โซบอสไลนะ ดาวรุ่งของทีมบอกว่าการได้เล่นกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์เนี่ยมันคือที่สุดของเขาเลยครับ ผมหวังว่าจะได้เล่นกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทั้งในห้องแต่งตัว ทั้งในสนามซ้อม และก็สนามจริงครับ ซาลาห์มีความสำคัญต่อทีมทั้งหมด ลิเวอร์พูลกำลังจะก้าวสู่ยุคใหม่ยุคของอาร์เนอร์ครับ การเก็บซาลาห์ไว้เป็นศูนย์กลางถือว่าเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในระยะยาว ซาลาห์กำลังไม่ใช่แค่รักษามาตรฐานการเล่นอันยอดเยี่ยมของตัวเอง แต่กำลังทำลายสถิติของตัวเองไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลคนแรกที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้ ห้า นัดติดต่อกัน จริงๆแล้วมีคนเคยทำได้นะ ก็ตัวเขาเองนั่นแหละในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกจากนี้ในเกมล่าสุดครับที่ยิงลูกจุดโทษ เป็นลูกที่ร้อยของเขาในการเล่นเกมเยือนสำหรับลิเวอร์พูล ซาลาห์กำลังเขียนประวัติศาสตร์ร่วมกันกับลิเวอร์พูลนะ อยู่ที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเขียนต่อไปกับเขาหรือเปล่า ภาพที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ครับถอดเสื้อฉลองชัยชนะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ การชนะเซาท์แฮมป์ตัน มันไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่มันมันสะท้อนให้เห็นภาพในอดีตในปี สองพัน สิบเก้า ที่พวกเขาคว้าแชมป์โมฮาเหม็ด ซาลาห์ถอดเสื้อฉลองชัยแบบนี้ครับในวันที่เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ทีมลิเวอร์พูลก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนั้นเราจะเห็นว่าซาลาห์เนี่ยมักจะเปล่งประกาย ในช่วงเวลาที่กดดันแบบนี้เสมอ นักเตะที่กำลังจะเป็นตำนานต้องชนะได้ในเกมที่สำคัญ ไม่ได้บอกว่าการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันไม่สำคัญครับแต่ชัยชนะในนัดล่าสุดมันทำให้แต้มครับ ทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเห็นได้ชัดและมันจะเป็นตัวที่ถีบส่งลิเวอร์พูลขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง คลายความกดดันลงไปอีกระดับหนึ่งถ้าเกิดว่านัดล่าสุดทำได้แค่เสมอการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดต่อไปย่อมเกิดความกดดันมากมายแน่นอนเมื่อเขามีความสำคัญระดับนี้ มันก็ทำให้แฟนบอลวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตว่าทำไมยังไม่ต่อสัญญาทักทีครับ ไม่ใช่แค่แฟนบอลครับเอานักเตะเก่าของทีมตำนานทั้งหลายเนี่ย หนักใจมากๆครับจอห์นอันดิดบอกประหลาดใจมากทำไมลิเวอร์พูลถึงไม่เดินหน้าต่อสัญญากับโมฮาเหม็ด ซาลาห์เสียทีเอียนรัตครับเพชรฆาตหน้าหนวดบอกว่านักเตะแบบซาลาห์นี่หาซื้อไม่ได้แล้วนะ ลิเวอร์พูลทำอะไรอยู่ สตีฟแม็กมานามานครับปีกจอมพริ้วในยุค เก้าสิบ ก็ออกมาบอกว่า เขาเนี่ยไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ นะแต่สิ่งที่อยากจะบอกคือนักเตะแบบซาลาห์เนี่ยหาใครมาแทนไม่ได้แล้วครับในอายุ สามสิบสอง ปีก็จริงแต่เชื่อว่าซาลาห์จะมีความสำคัญแบบนี้ไปอีกหลายปีมันขึ้นอยู่ที่ว่าตัวเขาเนี่ยอยากอยู่กับลิเวอร์พูลหรือเปล่าครับถ้าหากเขากับครอบครัวบอกว่าอยากไปเล่นที่อื่นอยากย้ายทีมอันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเขาไม่อยากไปที่อื่นลิเวอร์พูลจำเป็นต้องรีบต่อสัญญาครับซาลาห์อยู่ที่นี่มานานมากและดูเหมือนว่าจะมีความสุขผมไม่คิดว่าเรื่องเงินจะเป็นปัญหาสำหรับซาลาห์ครับถ้าเขาอยากเล่นฟุตบอลในระดับสูงได้ตอนนี้เขาอยู่กับทีมที่ดีที่สุดแล้วเขาจะย้ายทีมทำไมนี่คือมุมมองของสตีฟแม็กมานามานถึงตรงนี้เนี่ย เอฟ เอส จี ครับจำเป็นต้องลงมืออย่างเด็ดขาดเพื่อรักษาอนาคตของซาลาห์นะ เพราะผลกระทบมันไม่ได้หยุดหยุดแค่ตัวเลขแน่นอนครับ มันมีเรื่องของความเป็นผู้นำ ความสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเกมครับหลายครั้งที่ยิงประตูชัยหลายครั้งที่ยิงประตูทำให้ทีมไม่แพ้ ช่วงเวลามหัศจรรย์แบบนี้แหละ มันคือโมฮาเหม็ด ซาลาห์โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จครับขึ้นอยู่กับการเก็บซาลาห์ไว้ให้เป็นหัวใจสำคัญของฤดูกาลนี้เลยทีเดียวถึงเวลาหรือยังที่สโมสรต้องมอบสัญญาที่คู่ควรให้กับตัวเขาครับเพื่อนๆพี่ๆคิดเห็นอย่างไรครับส่งความคิดแลกเปลี่ยนความเห็นกันหน่อยครับ ถ้าพูดคุยกันแล้วไม่จุใจคืนนี้มาคุยกันต่อในไลฟ์สดครับหนึ่งทุ่มครึ่งคุยกันเรื่องลิเวอร์พูลนี่แหละยาวๆมาดูกันสิว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้ที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนั้นจะเป็นอย่างไรและนี่คือเรื่องราวครับของชายที่เคยได้ชื่อว่า Prince of Egypt แต่ในอาณาจักรของแอนฟิลด์อาณาจักรของหงส์แดงตอนนี้ เขาคือ King of Anfield โมฮาเหม็ด ซาลาห์ สวัสดีครับ